สวัสดีครับคุณผู้ฟังวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยกับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับงานทะเบียน ซึ่งวันนี้นะครับผมมีในส่วนของ อ่าการจดทะเบียนสมรสนะแต่ว่าเป็นการจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาตินะครับจะมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังเพื่อที่จะ อ่า นำไปปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับเวลาที่เราอยากจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติซึ่งขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาตินั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งนะครับสำหรับหนุ่มสาวชาวไทยนะที่อยากจะจดทะเบียนสมรสนะครับกับชาวต่างชาตินะครับปัญหาที่มักพบบ่อยนั่นก็คือในเรื่องของการเตรียมเอกสารการไม่รู้สถานที่จดทะเบียนสมรสแล้วก็การไม่รู้ขั้นตอนการดำเนินการรวมถึงหลักการสมรสว่า มีอะไรบ้างทำอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะได้นำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังนะครับอันดับแรกเนี่ยที่จะต้องจำไว้นั่นก็คือการจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาตินั้นคู่บ่าวสาวหรือว่าคู่สมรสเนี่ยจะต้องดำเนินการด้วยตนเองนะครับกรณีการจดทะเบียนสมรสนั้นเนี่ยจะไม่สามารถมอบอำนาจหรือว่ามอบหมายให้ผู้อื่นนั้นกระทำการแทนได้เนื่องจากการสมรสเนี่ยเป็นการ ลงลายมือชื่อนะฮะจะต้องมีการลงลายมือชื่อต่อหน้านายทะเบียนแล้วก็พยานสองคนนะครับสำหรับสถานที่จดทะเบียนสมรสนั้นอยู่ในประเทศไทยนะฮะจะต้องจดทะเบียนสมรสที่อำเภอหรือสำนักงานเขตนะครับ สองนะครับหากอยู่ต่างประเทศนะครับจะต้องจดทะเบียนสมรสที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศนั้นๆนะฮะจะทำได้เฉพาะการจดทะเบียนระหว่างบุคคลสัญชาติไทยหรือระหว่างบุคคลสัญชาติไทยกับต่างชาติแล้วก็เป็นการจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายไทยนะครับถ้าหากว่าวันหนึ่งเนี่ยในอนาคตเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าประเทศบ้านเกิดของสามีหรือภรรยาชาวต่างชาติของเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจดทะเบียนสมรสซ้ำอีกแต่อย่างใดนะครับก็ให้เราเนี่ยติดต่อรับรองการจดทะเบียนสมรสของประเทศนั้นๆอาทิเช่นนะครับสามีชาวอังกฤษเนี่ยนะฮะสมรสกับภรรยาชาวไทยที่ว่าการอำเภอ หรือว่าที่สำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักงานเขตเนี่ยอันนี้มันจะมีผลบังคับตามกฎหมายไทย จากนั้นเนี่ยนะครับให้นำเอกสารไปยื่นคำร้องที่สถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย เพื่อให้รับรองให้การสมรสนั้นมีผลตามกฎหมายอังกฤษด้วยนะครับ เนี่ยก็คือเป็นเรื่องนะฮะเกี่ยวกับการรับรองนะครับการใช้กฎหมายนะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่ทำการจดทะเบียนสมรสนะครับจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดปีบริบูรณ์นะฮะสำหรับผู้ที่มีอายุนะครับสิบเจ็ดบริบูรณ์เนี่ยแต่ยังไม่ถึงยี่สิบปีบริบูรณ์เนี่ยจะต้องนำบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะครับมาให้ความยินยอมด้วยถ้าหากว่ามีอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีบริบูรณ์จะต้องได้รับอนุญาตจากศาลให้สมรสนะครับจะต้องมีเหตุจำเป็นนะครับที่จะจดทะเบียนเนี่ยสมรสเนี่ยจะต้องไปให้ศาลนะครับท่านออก คำสั่งหรืออนุญาตให้จดทะเบียนสมรสได้แล้วก็นำคำสั่งศาลนั้นมายื่นจดทะเบียนสมรสต่อนายทะเบียนนะครับ สำหรับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์สามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองนะครับ ฝ่ายชายหรือหญิงจะต้องมีสัญชาติไทยนะฮะสำหรับการจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาตินะ ไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือไร้ความสามารถนะครับไม่เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาหรือเป็นพี่น้องร่วมแต่บิดามารดาเดียวกันนะครับ แล้วก็ไม่เป็นคู่สมรสของบุคคลอื่นนะฮะอันนี้แน่นอนนะครับจะไม่สามารถจดทะเบียนสมรสซ้อนได้ หญิงที่สามีตายหรือสิ้นสุดการสมรสลงด้วยประการอื่นอย่างเช่นสามีตายหนึ่งละสองการจดทะเบียนหย่า นะครับการจดทะเบียนหย่าอันนี้ก็ สามารถนำมาจดได้นะถ้าสิ้นสุดการสมรสแล้วด้วยประการใดประการหนึ่งแต่ถ้ากรณีที่มีการจดทะเบียนหย่าของฝ่ายหญิงนะครับจะต้องให้พ้นระยะเวลาหรือว่าทิ้งระยะห่างก่อนให้ได้ ครบกำหนดสามร้อยสิบวันก่อนนะครับเพื่อป้องกันการ ตั้งครรภ์นะครับจะได้ไม่มีข้อถกเถียงกันว่าเฮ้ยลูกใครลูกฉันนะครับอันเนี้ยนะฮะแต่มีข้อยกเว้นนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะจดทะเบียนสมรสเลยโดยไม่ไม่ต้องรอให้ครบสามร้อยสิบวันท่านจะต้องมีหนึ่งนะฮะใบรับรองแพทย์นะครับมายืนยันนะครับสองมีคำสั่งศาลนะครับนี้จะต้องได้รับคำสั่งศาลมายืนยันนะครับสามคลอดบุตรแล้วนะครับจะต้องเป็นคนที่คลอดบุตรแล้ว นะครับ สำหรับเอกสารนะครับที่จะต้องเตรียมนะครับในการจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาตินะครับหนึ่งคำร้องขอนิติกรนะครับของทั้งสองคน นะฮะสองคำร้องขอจดทะเบียนสมรสอันนี้สามารถไปยื่นจดทะเบียนสมรสได้เขาเรียกว่าคอรหนึ่งนะฮะที่สำนักทะเบียนหรือสำนักงานเขตได้เลยนะครับ สามหนังสือเดินทางฉบับจริงแล้วก็แนบสำเนาไปด้วยนะครับอย่างละหนึ่งชุดนะครับของทั้งสองฝ่ายนะสี่บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงพร้อมด้วยสำเนานะครับอย่างละหนึ่งชุดนะของชาวไทย ห้าทะเบียนบ้านนะครับฉบับเจ้าบ้านฉบับจริงนี่แหละครับ อ่าแล้วก็มีสำเนาด้วยอย่างละหนึ่งชุดของชาวไทยหกหนังสือรับรองสถานภาพความโสดนะครับของชาวต่างชาตินะฮะเจ็ดทะเบียนหย่าฉบับจริงพร้อมด้วยสำเนาอย่างละหนึ่งชุดของทั้งสองคนนะครับถ้ากรณีที่เราได้หย่าขาดจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะครับแปดใบรับรองแพทย์ระบุว่าไม่ได้ตั้งครรภ์กรณีฝ่ายหญิงหย่าขาดมาน้อยกว่าสามร้อยสิบวัน แล้วก็เก้านะฮะเอกสารอื่นๆเช่นสมมุติว่าเราไปเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนนามสกุลอันนี้จะต้องนำเอกสารใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลของทั้งสองคนนะครับถ้ากรณีมีการเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลนะครับ หลังการสมรสเนี่ยฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเนี่ยสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ หนึ่ง ใช้นามสกุลเดิมทั้งสองฝ่ายก็ได้ สอง ผู้หญิงใช้นามสกุลตามสามีก็ได้ สาม ผู้ชายใช้นามสกุลตามภรรยาก็ได้นะฮะ สี่ ผู้หญิงใช้นามสกุลตามสามีหรือผู้ชายใช้นามสกุลตามภรรยา อันนี้ก็แล้วแต่จะตัดสินใจกันนะครับ ห้า ผู้หญิงไทยที่สมรสกับสามีต่างชาติเนี่ยก็จะสามารถใช้นามสกุลเดิมของตนเองเนี่ยเป็นชื่อรองก็ได้นะครับ เมื่อจดทะเบียนสมรสแล้วนะฮะคนไทยที่ได้ทำการเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยก็ควรรีบมาดำเนินการนะครับ เปลี่ยนแปลงแก้ไขชื่อในทะเบียนราษฎร์ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับทำหนังสือเดินทางฉบับใหม่ให้โดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดผล หลายๆอย่างนะฮะตามมาถ้าเราไม่รีบดำเนินการแก้ไขชื่อ หรือนามสกุลที่เราเปลี่ยนนะครับ กับเอกสารสำคัญต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น อ่า ก็เรียกว่าหนังสือเดินทางนะครับ หรือพวกบัตรเครดิตพวก เอกสารต่างๆ พวกวีซ่าต่างๆนะครับ เราต้องดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยโดยเร็วนะครับ สำหรับลูกที่เกิดมานะครับ ถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ตั้งแต่วันที่พ่อแม่จดทะเบียนสมรสกันนะครับ ถ้าคนไทยไปจดทะเบียนสมรสในสถานทูตของประเทศอื่น ภายใต้กฎหมายของประเทศอื่นนั้นเนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะ โดยนำเอกสารที่จดทะเบียนทั้งหมดนะครับ ไปแปลเป็นภาษาไทยแล้วนำมายื่นเรื่องดำเนินการรับรองที่สำนักงานเขตอำเภอที่มี ทะเบียนบ้านอยู่ หรือสำนักทะเบียนอำเภอที่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่ นะฮะ แล้วก็สามสมรสกับชาวต่างชาติเนี่ยตามกฎหมายต่างชาติเนี่ย นะฮะจะมาหย่าที่สำนักงานเขตอำเภอได้ไหม ถ้าสมมติว่าเราจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติ เราใช้กฎหมายต่างประเทศประเทศอ่าอย่างเช่นอังกฤษเนี่ยนะฮะ เราก็ใช้กฎหมายเราไปจดตามทะเบียนกฎหมายอังกฤษเนี่ยนะฮะกรณีที่จะมีการหย่าร้างกันเนี่ยนะฮะท่านจะต้องไปหย่าที่ประเทศนั้นๆนะครับที่ท่านจดนะจะไม่สามารถมาหย่าที่ในสำนักงานเขตหรือว่าในสำนักทะเบียนอำเภอในไทยได้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่สมรสกับชาวต่างชาติตามกฎหมายไทยเนี่ยจะมาหย่ากันที่สำนักงานเขตอำเภอหรือ สำนักงานเขตหรือว่าสำนักทะเบียนอำเภอหรือสถานทูตไทยอันนี้สามารถมาดำเนินการได้เลยแต่ถ้าใช้กฎหมายอื่นบังคับอยู่ท่านจะต้องไปหย่านะฮะตามประเทศนั้นๆที่ท่านไปจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายประเทศนั้นๆนะครับอันนี้เน้นย้ำอีกทีหนึ่งสมรสกับ ชาวต่างชาติตามกฎหมายไทยท่านสามารถมาหย่าได้ที่สำนักงานเขตหรือสำนักทะเบียนอำเภอในประเทศไทยหรือว่าสถานทูตไทยได้เลยนะครับนี่ก็คือ เอ่อความสำคัญแล้วก็ข้อ ที่เราจะต้องควรทราบนะครับ เกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสคนไทยกับคนต่างชาตินะครับ ที่เราจะต้องรู้นะครับ แล้วก็จะต้องนำไปปฏิบัติเวลาที่เราจะมีการจดทะเบียนสมรสกันนะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะฮะ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัตินำไปใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการบรรยายเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสระหว่างคนไทยกับชาวต่างชาติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ